ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม หลังจากสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช ทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยอีตัน ทรงเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยทหารบกณเมืองวูลิช ซึ่งมีชื่อเสียงทางวิชาการทหารสมัยใหม่ สมดังพระราชประสงค์ในสมเด็จพระบรมชนกนาถที่จะให้พระราชโอรสทรงศึกษาวิชาทหารในต่างประเทศ ด้วยทรงเห็นว่าการเรียนวิชาทหารจะเหมาะสำหรับพระบรมวงศ์ชั้นเจ้าฟ้าที่จะทรงดำรงพระเกียรติยศเอาไว้ได้สมฐานะขัตติยะ ทรงเริ่มต้นศึกษาในปีถัดไป และทรงสำเร็จการศึกษาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก รัฐบาลอังกฤษได้ถวายพระยศว่าที่นายร้อยตรี และจัดให้ทรงเข้าประจำการณหน่วยทหารปืนใหญ่ม้า หรือทหารปืนใหญ่เคลื่อนที่เร็ว เป็นต้นแบบของรถถังในปัจจุบันที่เมืองอันเดอร์ช็อต จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอุบัติขึ้นในทวีปยุโรป อังกฤษเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร แม้ทรงมีพระประสงค์จะเสด็จไปร่วมรบ แต่ไม่ได้รับสนองพระประสงค์นั้น เพราะแรกทีเดียวสยามเป็นประเทศเป็นกลาง ต่อมาเมื่อสงครามรุนแรงขึ้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ทรงลาออกจากกองทัพอังกฤษ และเสด็จนิวัตพระนคร ในเวลาต่อมาทรงเล่าความในพระราชหฤทัยครั้งนั้น พระราชทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์พระราชนัดดาไว้ว่า เมื่อพวกเพื่อนนายทหารอังกฤษมาลาจะไปรบ และบอกท่านว่าเคราะห์ดีที่ไม่ต้องไปรบ ท่านละอายพระทัยจนไม่ทรงทราบว่าจะทำอย่างไร แม้จะมิได้ทรงเข้าร่วมรบ แต่ได้ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเป็นที่ประจักษ์ว่าทรงกล้าหาญสมเป็นชายชาติทหารโดยแท้